สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าคำว่าวิธีการสอนกับเทคนิคการสอนเนี่ยมันต่างกันยังไง คือหลายคนอาจจะใช้สลับไปสลับมา แต่จริงๆ แล้วมันมีความแตกต่างที่สำคัญมากเลยนะครับ ในการพูดคุยครั้งนี้ เราจะมาลองเปิดกล่องเครื่องมือของคุณครูกัน แล้วมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับว่า การเลือกใช้เครื่องมือที่ใช่ ที่ถูกต้องเนี่ยจะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ทรงพลังขึ้นมาได้ยังไง โอเคครับสำหรับเส้นทางของเราในวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลย ก็คือเรื่องกล่องเครื่องมือของคุณครู จากนั้นเราจะซูมเข้าไปดูให้ชัดๆ เลยว่าวิธีกับเทคนิคเนี่ยมันต่างกันตรงไหน แล้วเราจะไปสำรวจหนึ่งในเทคนิคที่ทรงพลังมาก อย่างการเรียนรู้แบบร่วมมือกัน ก่อนจะปิดท้ายด้วยเคล็ดลับดีๆครับว่า เราจะเลือกกลยุทธ์ที่ใช่สำหรับห้องเรียนของเราได้ยังไง เอาละครับ ในส่วนแรกสุดเนี่ย เรามาสำรวจรากฐานของกล่องเครื่องมือสำหรับครูยุคใหม่กันก่อนเลย หัวใจสำคัญของมันก็คือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะครับ จากเดิมที่ทุกอย่างหมุนรอบตัวครู มาสู่ยุคที่ ใช่ครับ การเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง หนึ่งในหลักฐานที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดของการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็คือคำศัพท์ที่เราใช้กันนี่แหละครับ สังเกตดูนะครับ จากแผนการสอนที่เน้นว่าครูจะทำอะไร กลายมาเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่โฟกัสว่าผู้เรียนจะได้เรียนรู้อะไร หรือจากสื่อการสอนก็เปลี่ยนเป็นสื่อการเรียนรู้ เห็นไหมครับว่าแค่เปลี่ยนคำนิดเดียวเนี่ย มันสะท้อนมุมมองที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือให้ความสำคัญกับผู้เรียนก่อนเสมอครับ เอาละครับ มาถึงหัวใจของการวิเคราะห์ครั้งนี้กันแล้ว นั่นก็คือ วิธีกับเทคนิค ตกลงมันต่างกันยังไง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ วิธีเนี่ยก็เหมือนกับพิมพ์เขียวของบ้านที่กำหนดโครงสร้างหลักๆ เอาไว้เลย ส่วนเทคนิคก็คือเครื่องมือช่างต่างๆ ที่เราเลือกใช้เพื่อเติมเต็มรายละเอียดทำให้บ้านหลังนั้นมันสมบูรณ์แบบแล้วก็น่าอยู่มากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าจะอธิบายวิธีการจัดการเรียนรู้หรือ method เนี่ย มันคือขั้นตอนหลักที่ขาดไม่ได้เลยของการสอนครับ เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของบทเรียนเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่ามีขั้นตอนไหนหายไปปุ๊บ มันก็จะไม่ใช่วิธีการนั้นอีกต่อไป มันคือโครงสร้างหลักจริง ๆ ในขณะที่เทคนิคการจัดการเรียนรู้ หรือเทคนิคเนี่ย มันคือกลยุทธ์ หรือขั้นตอนย่อยๆ ที่เราเอามาแทรก หรือเสริมเข้าไปในวิธีการหลักอีกทีหนึ่ง เพื่ออะไร ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทำให้บทเรียนมันน่าสนใจขึ้น สนุกขึ้น หรือว่าได้ผลดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ วิธีการคือโครงสร้างหลัก ส่วนเทคนิคคือส่วนเสริมที่เข้ามาทำให้โครงสร้างนั้น มันสมบูรณ์ แข็งแรง แล้วก็น่าสนใจมากขึ้น ก็เหมือนการตกแต่งบ้านให้น่าอยู่นั่นแหละครับ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆ กันดีกว่าครับ นี่คือวิธีการจัดการเรียนรู้แบบบรรยายที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งมันมี 3 ขั้นตอนสำคัญที่เป็นหัวใจหลักเลยนะ คือ 1. อธิบายเรื่องที่จะสอน 2. ยกตัวอย่างประกอบให้เห็นภาพ และ 3. สรุปประเด็นสำคัญ ถ้าขาดข้อไหนไปก็จะไม่ใช่การบรรยายที่สมบูรณ์ครับ ทีนี้ลองดูภาพนี้ครับ เรายังคงใช้วิธีการบรรยาย 3 ขั้นตอนเดิมเป็นแกนหลักอยู่นะครับ แต่สังเกตไหมครับว่า เราได้แทรกเทคนิคการใช้เกมเข้าไปตรงกลาง มีการเพิ่มขั้นตอนอธิบายกติกาและให้เล่นเกมเข้ามาด้วยทำให้การบรรยายเดิมๆเนี่ยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที นี่แหละครับ คือการทำงานร่วมกันระหว่างวิธีและเทคนิค พอเข้าใจความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของหมวดหมู่เทคนิคที่ทรงพลังมากๆ หมวดหนึ่งกันดีกว่าครับ นั่นก็คือการเรียนรู้แบบร่วมมือ หรือ cooperative learning ซึ่งมีหัวใจสำคัญคือการทำงานร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปพร้อมๆ กัน หัวใจของการเรียนรู้แบบร่วมมือ ก็คือการจัดให้ผู้เรียนได้ทำงานในกลุ่มย่อยๆ ที่คละความสามารถกันครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความสำเร็จของคนคนหนึ่งจะเชื่อมโยงกับความสำเร็จของทั้งกลุ่ม แปลว่าทุกคนต้องช่วยเหลือกัน ต้องรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของเพื่อนร่วมทีมด้วย ต่อไปนะครับ เราจะมาสำรวจเครื่องมือในกล่องให้ลึกลงไปอีก โดยจะหยิบยกเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือที่น่าสนใจมากๆ และเอาไปใช้ได้จริงมาให้ดูกันสักสองแบบครับ เทคนิคแรกมีชื่อว่าจิ๊กซอว์ครับ โอ้โห เทคนิคนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับการจัดการเรียนรู้ที่อยากจะให้ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในหัวข้อย่อยๆ ของตัวเอง แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยกลับมาสอนเพื่อนในกลุ่ม กระบวนการของจิ๊กซอว์ก็จะเริ่มจากการจัดกลุ่มบ้านหรือ home group ที่คละความสามารถกันก่อน จากนั้นสมาชิกแต่ละคนจะแยกย้ายกันไปเข้ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญหรือ Expert Group เพื่อไปศึกษาหัวข้อของตัวเองจนเข้าใจแบบลึกซึ้งเลย พอเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จะกลับมาที่กลุ่มบ้านเดิมของตัวเองครับ เพื่อผลัดกันสอนความรู้ที่ได้มาให้เพื่อนๆฟัง แล้วสุดท้ายก็จะมีการทดสอบความรู้เป็นรายบุคคลเพื่อวัดผลครับ มาดูเทคนิคที่ 2 กันบ้างครับ Team Game Tournaments หรือ TGT เทคนิคนี้เหมาะมากๆเลยกับเนื้อหาที่มีคำตอบที่ถูกต้องชัดเจนอยู่แล้ว อย่างเช่นคณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ หรือว่าการใช้ภาษาครับ ความพิเศษของ TGT เนี่ยมันอยู่ที่โครงสร้าง 2 ช่วงนี่แหละครับ ลองดูที่ช่วงแรกก่อนนะครับ คือช่วงเตรียมตัว ผู้เรียนจะอยู่ในทีมบ้านที่คละความสามารถกัน เพื่อเรียนรู้ ช่วยเหลือติวให้กัน เป้าหมายคือความร่วมมือล้วนๆเลย แต่พอถึงช่วงที่ 2 คือช่วงแข่งขัน ทุกคนจะถูกจัดไปนั่งที่โต๊ะแข่งขันกับเพื่อนต่างทีมที่มีความสามารถใกล้เคียงกันครับ เป้าหมายตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมและท้าทาย เอาล่ะ พอมีเครื่องมือเจ๋งๆ อยู่ในมือมากมายแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเลือกใช้เครื่องมือชิ้นไหนดีล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาพูดถึงศิลปะในการเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสมกันครับ คำถามมันก็คือ เมื่อมีเครื่องมือดีๆ อยู่เต็มไปหมดแล้วเนี่ย จะตัดสินใจเลือกใช้อันไหน แล้วต้องใช้เมื่อไหร่ดี นี่แหละค่ะ คือศิลปะที่ครูผู้สอนต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลย จากข้อมูลที่เราได้วิเคราะห์มานะครับ มันมีปัจจัยสำคัญอยู่ 6 ข้อที่ต้องนำมาพิจารณาครับ ไม่ว่าจะเป็น 1. ความถนัดของผู้สอนเอง 2. วัตถุประสงค์ของบทเรียนนั้นๆ 3. ข้อจำกัดด้านพื้นที่และสภาพแวดล้อมในห้องเรียน 4. ความยากง่ายของเนื้อหา 5. เวลาที่เรามีอยู่ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ 6. ลักษณะนิสัยและความต้องการของผู้เรียนแต่ละคนครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ การออกแบบบทเรียนอย่างใส่ใจเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นช่างฝีมือชั้นครูเลยนะคะ ที่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้เครื่องมือชิ้นไหน เพื่อให้ได้ผลงานออกมาดีที่สุด แล้วทำไมทั้งหมดนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะว่าการเลือกใช้เทคนิคที่เหมาะสมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้ห้องเรียนสนุกขึ้นเฉยๆ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อผู้เรียนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การส่งเสริมทักษะการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมผ่านเทคนิคอย่างจิ๊กซอว์ และที่สำคัญมันยังเป็นรากฐานของการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ในอนาคตได้อีกด้วย สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันก็คือ แล้วการเรียนรู้ครั้งต่อไปจะถูกออกแบบให้เป็นแบบไหนดี